สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Tavon Seesenpila นะครับ <coughs> ก็วันนี้นะก็จะมี เรื่องมาเล่านะครับ เป็นเรื่องแชร์กันแล้วกันนะครับ สำหรับ การรับงานนะครับ รับงานเขียนโปรแกรม ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ อาจจะยัง ไม่ค่อยมีประสบการณ์ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ ในการที่จะ ให้มีงานมาวิ่งชนเรานะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันว่า ทำยังไงนะครับ ผมก็เคยทำมาก่อนนะ แป๊บหนึ่ง <coughs> ตามสูตรนะ ต้องกินน้ำก่อน จะได้มีแรงพูด <coughs> วันนี้นะครับ คริสตัล พร้อมด้วย <coughs> นี่ กาแฟเปิดนะครับ อร่อยดี หวานมัน นะเข้าเรื่องนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย ตอนเอ่อผมมาทำใหม่ๆนะครับ ผมก็ประมูลงานไม่เป็นนะ เอ่อไปรับงานไม่เป็นนะไม่รู้เรื่องนะครับ ไม่รู้ว่าทำยังไงจะมีคนมาจ้างงานเรา ถ้านั่งอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยคงไม่มีใครมาจ้างแน่ๆ เพราะนั้นมันมีวิธีเดียวก็คือ เราต้องเป็นคน ไปหาลูกค้าเองด้วยตัวเราเองนะครับ ก็นะผมก็จะเล่าให้ฟังนะ ก็แต่งตัวดีหน่อยนิดนึงนะครับ เสื้อเชิ้ตรีดเรียบๆนะอาบน้ำแปรงฟันทำหน้าตาให้มันดูสดชื่นนะครับ นะขับมอเตอร์ไซค์ไปนี่แหละนะ แล้วก็จอดไว้นะ แล้วก็ ติดต่อ ตอนนั้นเนี่ยผมเน้นที่หน่วยราชการนะครับ เพราะผมมองว่าราชการเนี่ย เป็นหน่วยงานที่ มีงบ อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ควักมาจ่ายเรื่องพวกนี้ได้โดยที่ไม่ได้อะไรมากนะ มันไม่เหมือนเราไปรับเอกชน ทุกบาทที่จะจ่ายต้องมีเหตุผลนะครับ เอกชน อันนี้เราให้ฟังนะครับ บางคนอาจจะไปตีตลาดทางเอกชนรุ่งเรืองก็ได้นะครับ แต่ผมเล่าให้ฟังก่อนว่าช่วงแรกๆที่ผมทำเนี่ย ผมวิ่งเข้าหาราชการก่อนนะครับ ก็ไปประมาณว่า อ่า ผม ชื่อนี้ชื่อนี้ ผมรับเขียนโปรแกรม รับพัฒนาระบบฐานข้อมูล พอจะมีงานให้ผมทำได้ไหม อะไรเงี้ย ผมก็พยายามที่จะไปคุย แรกๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะคุยกับใคร ใช่ไหมครับ เราก็ถูกโบยไป เดี๋ยวน้องต้องไปคุยกับคนนี้ คนนี้ คนนี้ ไปคุยกับท่านรองมั่ง ไปคุยกับท่าน ผู้เป็นหัวหน้าใหญ่ๆนะครับ ที่อยู่ในแต่ละจุดมันจะมีคนที่มีอำนาจในการเซ็น ก็ส่วนใหญ่นะครับ ก็ได้งานนะ แต่บางครั้งก็ไม่ได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไปสิบที่ได้สิบที่ไม่ใช่นะครับ บางครั้งมันก็ไม่ได้ บางครั้งก็ได้งานทำ บางทีก็ได้งานเล็กๆน้อยๆมาทำหลัก หกเจ็ดพันนะครับ ไม่เยอะ นะ แต่อย่างน้อยก็ ซื้อข้าวกินได้นะ เอาอย่างนั้นก่อนนะ ได้กินข้าว อ่ะ อันนี้คือช่วงแรก คอนเซปต์ผมมีอยู่ว่าปิดงานให้ไวที่สุดนะครับ คอนเซปต์ผมคือปิดให้มันเร็วที่สุด ทำยังไงก็ได้ให้งานเสร็จเร็วที่สุด ด้วยทุกวิธีที่ผมจะคิดได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะมันเสร็จเร็วเนี่ย เราก็จะได้ไปทำงานอื่นๆต่อ ใช่ไหมครับ สมมติไปทำงานละ แปดพัน นะ ทำเดือนหนึ่งได้ แปดพัน สู้ไปตอกบัตรทำงานประจำดีกว่าไหมล่ะ ใช่ไหมครับ ผมก็ แปดพัน เนี่ยผมต้องเก็บให้ได้ภายในหนึ่งหรือสองอาทิตย์ ต้องปิดมันให้ได้นะครับ คือปิดส่งมอบนะใช่ หลังจากนั้นก็เก็บบั๊กเก็บฟีเจอร์เพิ่มเติมไปอีกอยู่แล้ว แต่ถ้านอกเหนือจากที่คุยกันนะครับ เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะ บางทีถ้าเขาไม่มีงบแต่เป็นฟีเจอร์ที่เขาอยากได้จริงๆ แล้วก็แถมๆได้ ก็แถมบ้าง ในช่วงแรกนะครับ ก็ใจดีอยู่ อะไรก็แถมไปนะ <coughs> ทีนี้พอทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะ หนึ่งปี ปีกว่า สองปีก็วิ่งอย่างเงี้ย วิ่งรับรับงานไปเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มวิ่งภาคเอกชนบ้าง มีการแนะนำบอกต่อบ้างไปเรื่อยๆนะ มีการแนะนำบอกต่อบอกต่อเออคนนั้นคนนี้ มันก็เริ่มมีงานจากเอกชนเข้ามา ก็มีทั้งคลินิก มีทั้ง เอ่อ แลบ มีโอ้เยอะแยะนะครับ ทีนี้มันเริ่มเยอะเลย งานวิ่งชนเลยเข้าประมาณสักปีที่สามเนี่ย ปีที่สองที่สามงานเริ่มวิ่งมาแล้ว ผมไม่ต้องไปไหนเลยนะครับ ผมอยู่เฉยๆ ก็มีคนมาหาถึงที่ แล้วก็คุยงาน หรือบางทีก็โทรมา น้องพี่จากกรมชลประทานนะ น้องพี่จากประปานะ น้องพี่จากไฟฟ้านะ มีงานอยากจะให้ช่วยทำงี้ น้องได้ไหม มาคุยได้ไหม อะไรเงี้ยนะครับ มันจะมีแบบนี้มาเรื่อยๆ เราก็เดินทางไปหาลูกค้า ก็ทำอย่างนั้นอยู่นานนะครับ อันนี้ผมเล่าให้ฟังว่าการรับงานเข้าบริษัทเราเนี่ย จริงๆมันไม่ยาก มันยากตอนเริ่มก้าวนะ เพราะว่าโปรแกรมเมอร์เนี่ยผมรู้ว่าขี้อายนะ ขี้อายนะชอบหลบอยู่ในห้องแคบๆ แล้วก็เขียนโค้ดใช่ไหม เขียนโค้ด เขียนโค้ด ไม่อยากยุ่งกับใคร นั่นคือวิสัยโปรแกรมเมอร์อยู่แล้วนะครับ ถ้าอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์ก็อยู่กับโต๊ะต่อไปนะครับ แต่ถ้าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจมีรายได้ มันก็ต้องออกจากโต๊ะ ออกไปโลกข้างนอก ไปเผชิญแสงแดด ไปเผชิญสายลม ไปให้หมาวิ่งไล่กัด ไปเจอคำปฏิเสธลูกค้าซะหน่อย ไปฝึกการเจรจา พูดคุย ต่อรอง เสนอ ต้องไปเรียกว่าเสียสุขภาพจิตสักหน่อยนะ <laughs> นะครับ อ่ะ อยากสำเร็จมันก็ต้องแลกนะครับ <coughs> อ่ะ ผมขอเกริ่นไว้เท่านี้แล้วกัน สำหรับใครที่คิดว่าการรับงานมันยากนะ ก็ลองฟังคลิปนี้ดู จริงๆไม่ยาก ยากแค่ก้าวแรกในการเอาชนะใจตัวเองที่จะไปคุยกับคนที่คุณไม่รู้จักเลย นะ มันยากตรงนี้แหละไปคุยกับคนที่ไม่รู้จัก ที่จีบสาวยังทำได้ใช่ไหม ไม่รู้จักเขาแต่ไปจีบเขายังทำเป็นเลย อันนี้ไปหาเงินทำไม่เป็นได้ไงใช่ไหมครับ โอเค อ่ะ คลิปนี้จบไปแล้วกัน ก่อนจบนะครับ ฝากนิดนึง กาแฟเปิ่นอร่อยนะครับ ไม่ได้จ้างผมมานะ ผมซื้อมาเมื่อกี้ อร่อยจริง หวานมันหอม ก็ไม่จ้างผมมาสักบาทนะครับ ผมเห็นว่ามันดีก็เอามาแนะนำต่อ แค่นั้นเอง โอเคครับ ลาไปเท่านี้ สวัสดีครับ